หลักไตรลักษณ์ สามร้อยห้าสิบแปด พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า อคิเวสนะ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ข้อที่ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า รูปเป็นอัตตาของเรา ท่านมีอำนาจในรูปนั้นว่ารูปของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิด อย่าได้เป็นอย่างนี้เลยหรือ สัจจกนิครนถบุตรทูลตอบว่า ข้อนี้ไม่ได้เป็นดังนั้น พระโคดมผู้เจริญ ท่านจงมนสิการเถิด ครั้นมนสิการแล้วจึงตอบ เพราะคำหลังกับคำก่อน คือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ตรงกัน ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ข้อที่ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า เวทนาเป็นอัตตาของเรา ท่านมีอำนาจในเวทนานั้นว่า เวทนาของเราจงอย่าเป็นอย่างนั้นเถิด อย่าได้เป็นอย่างนี้เลยหรือ ข้อนี้ไม่ได้เป็นดังนั้น พระโคดมผู้เจริญ ท่านจงมนสิการเถิด ครั้นมนสิการแล้วจึงตอบ เพราะคำหลังกับคำก่อน หรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ตรงกัน ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ข้อที่ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า สัญญาเป็นอัตตาของเรา ท่านมีอำนาจในสัญญานั้นว่า สัญญาของเราจงอย่าเป็นอย่างนั้นเถิด อย่าได้เป็นอย่างนี้เลยหรือ ข้อนี้ไม่ได้เป็นดังนั้น พระโคดมผู้เจริญ ท่านจงมนสิการเถิด ครั้นมนสิการแล้วจึงตอบ เพราะคำหลังกับคำก่อน หรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ตรงกัน ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ข้อที่ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า สังขารทั้งหลายเป็นอัตตาของเรา ท่านมีอำนาจในสังขารทั้งหลายเหล่านั้นว่า สังขารทั้งหลายเป็นของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิด อย่าได้เป็นอย่างนี้เลยหรือ ข้อนี้ไม่ได้เป็นดังนั้น พระโคดมผู้เจริญ ท่านจงมนสิการเถิด ครั้นมนสิการแล้วจึงตอบ คำหลังกับคำก่อน หรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ตรงกัน ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ข้อที่ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า วิญญาณเป็นอัตตาของเรา ท่านมีอำนาจในวิญญาณนั้นว่า วิญญาณของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิด อย่าได้เป็นอย่างนี้เลยหรือ ข้อนี้ไม่ได้เป็นดังนั้น พระโคดมผู้เจริญ ท่านจงมนสิการเถิด ครั้นมนสิการแล้วจึงตอบ เพราะคำหลังกับคำก่อน หรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ตรงกัน ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระโคดมผู้เจริญ สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระโคดมผู้เจริญ สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรผันไปเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้น ว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระโคดมผู้เจริญ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร เวทนาสัญญาสังขารทั้งหลาย ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระโคดมผู้เจริญ สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์พระโคดมผู้เจริญ สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันไปเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้น ว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยพระโคดมผู้เจริญ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ผู้ใดติดทุกข์เข้าถึงทุกข์แล้วกล้ำกลืนทุกข์แล้ว ยังพิจารณาเห็นทุกข์ว่า นั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเรา ผู้นั้นกำหนดรู้ทุกข์ได้เอง หรือจะทำทุกข์ให้สิ้นไปแล้วจึงอยู่ มีบ้างหรือ จะพึงมีได้อย่างไร ข้อนี้มีไม่ได้เลย พระโคดมผู้เจริญ อัคคิเวสนะ ท่านเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร เมื่อเป็นอย่างนี้ท่านติดทุกข์เข้าถึงทุกข์แล้ว กล้ำกลืนทุกข์แล้วยังพิจารณาเห็นทุกข์ว่า นั่นของเรา เราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเราไม่ใช่หรือ จะไม่มีอย่างไรได้ ข้อนี้ต้องเป็นดังนั้นพระโคดมผู้เจริญ